สวัสดีครับ พบกับพวกเราเป็นประจำที่ JIB ออนไลน์ในวันนี้ครับผมมีโน้ตบุ๊กมาแนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งจริงแล้วเนี่ย JIB เรามีโน้ตบุ๊กเยอะแยะมากมายหลายรุ่นหลายยี่ห้อด้วยกันนะครับวันนี้เป็นจากทาง Acer ในรุ่น E5 473G 32HE เป็นโน้ตบุ๊กที่ต้องบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับขนาดเล็กกระทัดรัดแต่สเปคไม่ได้เล็กตามนะครับเอางี้ก่อนเรื่องของการดีไซน์จากทางด้านหน้านะครับวัสดุของเครื่องทั้งตัวเป็นพลาสติกฝาด้านหน้าเป็นพลาสติกสีเทาเข้มครับมีการเล่นลวดลายที่เรียกว่าการปัดเสี้ยนทำให้เหมือนเนื้อไม้หรือจะเป็นเนื้ออลูมิเนียมก็ได้นะครับแล้วก็มีโลโก้อยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้ หน้าจอครับผมบอกแล้วว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้เป็นขนาดเล็กนะฮะ หน้าจอขนาด 14 นิ้ว ความละเอียด 1366 x 768 มีกล้องอยู่ตรงกลางของหน้าจอครับ อยู่ตรงด้านบนพอดีเลย ด้านในนะครับ โทนสีของมันทั้งกรอบหน้าจอ หรือว่าจะเป็น panel คีย์บอร์ดเนี่ย ตรงนี้เป็นโทนเทาอ่อนนะครับ ลวดลายของ panel ตรงนี้เป็นลายตะข่ายเล็ก ทำให้เวลาวางมือลงไปเนี่ยมีความฝืดนะครับ ไม่ลื่นไถล คีย์บอร์ดเป็นแบบ chiclet keyboard ครับ ปุ่มแต่ละปุ่มวางห่างกันแบบมีระยะที่พอดี จะได้ไม่โดนปุ่มข้างเคียงเวลาเราพิมพ์ลงไป เป็นแอ่งรับปุ่มแบบนี้ครับเว้าลงไปเพื่อที่เวลาเราวางมือเนี่ยนะครับจะได้ไม่ต้องยกมือ ไม่ต้องกระดกมือมากเวลาเราพิมพ์ touchpad ตรงนี้ครับไม่ได้เล็กตามไซส์ของโน้ตบุ๊กเลยใช้งานได้พอดีเพียงพอ มีปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาอยู่ในตัวเดียวกัน double click ก็ได้ และก็มีไมค์นะครับเป็นไมโครโฟนรูเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วย ด้านข้างของตัวเครื่องเนี่ยทำให้เห็นความบางของมันด้วยนะครับรวมไปถึงฝั่งนี้จะมีพอร์ตเชื่อมต่อนะฮะมีทั้งพอร์ตสำหรับปลั๊กไฟเลี้ยง DVD Combo อ่านเขียนแผ่นได้นะครับ USB 2.0 1 พอร์ต แล้วก็เป็นแจ็ค 3.5 มิลของหูฟังแล้วก็ไมโครโฟน มี card reader ครับ เป็น SD card ให้มาด้วย 1 ช่อง ทางด้านซ้ายของตัวเครื่องครับ มี USB 3.02 พอร์ต HDMI RJ45 ครับ หรือว่าพอร์ต LAN D sub VGA 15 pin สำหรับต่อโปรเจคเตอร์ได้ด้วย ซ้ายมือสุดเนี่ยเป็นช่องสำหรับระบายความร้อนจาก CPU ด้านล่างของตัวเครื่องเนี่ยเป็นแบบเดียวกับฝาด้านหน้าเลยลายเดียวกัน แบตเตอรี่เป็นแบบ 4 เซลล์ครับ built-in มาให้ไม่สามารถถอดได้ มีช่องสำหรับระบายความร้อนทั้ง CPU แล้วก็ฮาร์ดดิสก์หรือว่า RAM นะครับมีลำโพงสเตอริโออยู่ซ้ายขวาแบบนี้ เป็นไงครับการดีไซน์นะครับสีสันก็ถือว่าเรียบนะครับแต่ดูสวยงามฝาตรงนี้เนี่ยเวลาเราจับนะครับลายแบบนี้มันจะไม่ค่อยมีลายนิ้วมือลุยค่อนข้างดีครับแบบนี้ นะฮะเดี๋ยวผมบอกสเปคให้ฟังครับว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับโน้ตบุ๊กตัวเล็กๆแบบนี้ CPU เป็น Core i3 4005U ความเร็ว 1.7 GHz ครับ แรมที่ให้มาเนี่ยเป็น4 GB แบบ DDR3 Hard Disk 1 TB เหลือเฟือเลย การ์ดจอเป็นการ์ดจอแยกครับ GeForce 920M แรมการ์ดจอ2 GB หน้าจอ 14 นิ้ว ความละเอียด 1366 x 768 นะครับ เป็นจอ HD LED น้ำหนักของเครื่องตัวนี้ครับอยู่ที่ 2.1 กิโลกรัม การรับประกันเนี่ย 2 ปีให้ไปเลยเต็มๆนะครับทีนี้ครับเรื่องของระบบปฏิบัติการที่แถมมาเป็น Windows 8.1 SL ด้วยนะครับของอีกอย่างนึงที่แถมมาสำหรับเวลาเราตอนซื้อนะจะต้องเป็นชุดนี้ครับ ชุด AC Adapter Power 1 ชุด กระเป๋าครับจาก Acer จะถือก็ได้จะสะพายก็ได้อีก 1 ใบ และอีก 1 ชุดตรงนี้ครับเป็น JIB Free Gift นะครับให้ไปเลยเวลาเราซื้อโน้ตบุ๊ก1ตัวคุณได้เป็น 1 ถุง มีหมดครับทั้งเมาส์แผ่นรองเมาส์หูฟังลำโพงชุดทำความสะอาดด้วย ยกถุงไปเลย นะครับเป็นโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งตัวครับที่ต้องบอกเลยว่าราคาหมื่นกลางๆตรงนี้เนี่ย คุณเอาไปทำอะไรได้หลายอย่างเล่นเกมดูหนังฟังเพลงเล่นอินเทอร์เน็ตได้อยู่แล้วทำงานได้ในระดับหนึ่งด้วยพกพาสะดวกครับโน้ตบุ๊กไซส์ 14 นิ้วแบบนี้ชิวๆนะครับก็ลองเช็คราคาดูนะครับถ้าเกิดใครสะดวกเชิญเลยครับหน้าร้าน JIB ทุกสาขาทั่วประเทศ ถ้าไม่สะดวกเดินทางเชิญเหมือนกันครับ JIB ออนไลน์ ง่ายมากๆ กดสั่งซื้อกดจ่ายเงินเดี๋ยวของส่งถึงหน้าบ้านนะครับสะดวกปลอดภัยรวดเร็วไว้ใจได้ ตามนั้นเลยฝากเอาไว้ด้วยครับสำหรับ JIB ออนไลน์ช่องทางใหม่สำหรับการซื้อที่ง่ายขึ้น นะครับแล้วก็ฝากพวกเราไว้ด้วยเช่นกัน JIB Channel นะครับของทุกอย่างใน JIB เราจะมาพรีวิวให้ได้รับชมกัน เพื่อการตัดสินใจที่ง่ายขึ้น วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
JIB รู้แน่รู้จริงเรื่องไอที JIB ทุกสินค้าคุณภาพดี JIB รับรองไม่ทำให้คุณผิดหวัง ร้านนี้สิคุณต้องมา JIB ดีที่สุดสำหรับคุณ อยากจะซื้ออยากจะหา accessories ต้องมาเดินดูที่นี่เชื่อเถอะว่าได้ จะโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตหรือว่า PC